สวัสดีครับลุงยอน อ่าหวัดดีหลาน อ่า วันนี้นะ เป็นวัน เป็น เป็นวันธรรมดานะ ซึ่งทาง ทางสวนสนุกน่ะ ที่เขาสร้างอยู่ตรงใกล้ๆสถานีโครงการบ่อน้ำหัวใจน่ะ นั่นแหละ เขาให้หลานไปสำรวจในวันนี้นะ วันนี้ไม่มีเทศกาลอะไรนะ ก็หลานก็ไปสำรวจได้ แล้วบอกลุงด้วยว่ามันมีเครื่องเล่นอะไรบ้าง มีอะไรน่าสนุกบ้าง มีอะไรให้เล่นบ้าง ไป ครับลุงยอน ไป ไปกันเถอะเรา แล้วลุงยอนไม่ไปเหรอ อ่า ลุงยอนรอไปวันเปิดสวนสนุกเลย พรุ่งนี้แหละ อ๋อ ครับ ครับ โอ้ ลุงยอนรอไปวันเปิดสวนสนุกเลย เอ๊ะ อืม เอ๊ะ เราขอตังค์ลุงยอนดีไหม ขอไปนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปสถานีโครงการบ่อน้ำหัวใจ เอ๊ะ หรือว่าจะ ขอไว้ตอนกลับดี ไว้ตอนกลับดีกว่า เผื่อนั่งมาสถานีหมู่บ้านที่หนึ่ง อ่า ลุงยอนครับ ผมขอตังค์สิบหกบาทได้ไหมครับ เผื่อผมจะนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาสถานีหมู่บ้านที่หนึ่ง แล้วก็นั่ง แล้วก็นั่งรถรับส่งมาเข้าหมู่บ้านนะครับ อ่า ก็ได้ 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 อ่ะ อ่ะ นี่สิบหกบาท โอเคครับผม งั้นผมไปก่อนนะครับ อืม ไว้ตรงนี้เนี่ย ไว้จ่ายเงินรถไฟฟ้า บี ที เอส ไป แต่จริงๆเราก็เดินลัด ลัดเข้าสถานี ไม่ใช่ลัดเข้าสถานีสิ ลัดทางวัดก็ได้นี่นา เนี่ย เราก็เดินลัดทางวัดไป เดินลัดทางวัดไปก็ได้แล้วเนี่ย ดูสิ เนี่ย เดินลัดไปทางวัดก็ได้แล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส แต่ว่าเราก็อยากนั่งอ่ะ ขอเงินลุงยอนมาแล้วไม่เป็นไรหรอก เดินลัดไปทางนี้ดีกว่า นี่ ลัดมาหลัง หลังศาลาปฏิบัติธรรม มีกองปราบด้วย นี่จะผ่านธนาคารออมสิน นี่ผ่านมาทางนี้แล้ว นี่ นี่ นี่สวนสนุก นี่ ตอนนี้เราเดินลอดใต้รถไฟฟ้า บี ที เอส มาแล้ว นี่ อันนี้ก็บ่อน้ำหัวใจนะ นี่บ่อน้ำหัวใจ นี่ มีโจรเต็มเลย นี่ เรามาอ่านสวนสนุกกันเถอะว่าเป็นสวนสนุกอะไร โอ้ชิงช้าสวรรค์ใหญ่มาก สูงมากเลย อันนี้ก็เป็นที่จ่ายเงิน อะไรเนี่ย ที่แลกเงินสวนสนุก เล่นทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบบาท โอ้ ถ้าเล่นทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเลย โอ้แพงนะเนี่ย สวนสนุกอะไรเนี่ย ห้องแลกเงินสวนสนุก อ๋อ นี่ห้องแลกเงินสวนสนุกเหรอ แล้วอันนี้เครื่องเล่นอะไรเนี่ย ทางเข้า ทางเข้าทางออก รถไฟการ์ตูน โอ้ โอ้ อันนี้ก็เป็นรถไฟสินะ โอ้ นำ นำรถไฟเข้ามาแล้ว เฮ้ย อันนี้เครื่องเล่นอะไรเนี่ย เครื่องเล่นเรือกระเช้า โอ้ เครื่องเล่นเรือกระเช้า อันนี้อะไรเนี่ย เครื่องเล่นอะไรเนี่ย เครื่องเล่นม้าหมุน โอ้โห ม้าหมุน โอ้ นำม้าเข้ามาแล้ว ม้าเหรอเนี่ย หรือรถ ม้าหรือรถ ฮะ โอ้โห เครื่องเล่นนี้น่าสนใจ น่าสนใจที่สุด นี่ ชิงช้าสวรรค์รู้เลย ไม่ต้องอ่านเครื่องเล่นก็รู้ นี่ เครื่องเล่นชิงช้าสวรรค์ใหญ่มาก โอ้โห สูงมากเลยอะ แล้วนี่รางอะไรเนี่ย เดินตามรางไปดูดีกว่า โอ้ รางนี้รู้สึกว่าจะวนรอบสวนสนุกด้วยนะเนี่ย โห วนรอบสวนสนุกเลย เครื่องเล่นอะไรเนี่ย มี มีป้ายบอกไหมเนี่ย เครื่องเล่นอะไรเนี่ย อันนี้ยังไม่มีป้ายบอกเหรอ สงสัยเขายังไม่ทำป้าย มีรางด้วย รางเหมือนสะพานรถไฟ อันนี้อะไรเนี่ย เครื่องเล่นบ้านผีสิง อู้ บ้านผีสิงก็มี โอ้โห สุดยอด โห มีบ้านผีสิงด้วยอ่ะ แล้วนี้เครื่องเล่นอะไรเนี่ย เครื่องเล่นนี้ เครื่องเล่นรถ รถมหาสนุก อ๋อ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม นี่ ไต่ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วก็ไต่ขึ้นไปอย่างนี้ มันจะได้เสียวๆ อืม รู้แล้ว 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 โอเค ไป เครื่องเล่นรถมหาสนุก ต่อไปอะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้เครื่องเล่นอะไรเนี่ย เครื่องเล่นรถไฟเหาะหรือรถจิ๋วตะลุยป่า โอ้โห ชื่อเครื่องเล่นก็น่าเล่นแล้ว โอ้โห กินยาวิเศษกัน โอเค อันนี้เครื่องเล่นอะไรเนี่ย ไม่มีป้ายเครื่องเล่นบอกอีกสงสัยน่าจะอยู่ข้างบนแหละ ลองดูสิ โอ้ มีสระน้ำด้วย มีทางอยู่ข้างบน แสดงว่ามีทางให้ขึ้นไปข้างบน ก็เป็นทางบันไดนั้นสินะ อ้อ อันนี้ก็เป็นทางรถไฟ โอ้โห ทางรถไฟ ลอดใต้เครื่องเล่นอะไรด้วยเนี่ย น่าสนุกจังเครื่องเล่นอะไรเนี่ย โอ้ มีเรือล่องแก่งด้วยเหรอ โอ้โห โอ้ มีเครื่องเล่นเรือล่องแก่งด้วย สุดยอด โอ้ ถ้าใครอยากเสียวสงสัยต้องมาเครื่องเล่นนี้เลย โอ้โห ดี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  เห็นธงชาติไทยมาถึง มาถึง สวนสนุกเลยนะเนี่ย นู่นธงชาติไทย เนี่ย แต่ชิงช้าสวรรค์น่าเล่นสุดแล้ว ชิงช้าสวรรค์น่ะ น่าเล่นสุดแล้วแหละ อืม เพราะว่า ชิงช้าสวรรค์น่ะ มันแบบว่า อะไรนะ ชิงช้าสวรรค์น่ะ มันสูง มันน่าเล่นดี พรุ่งนี้เปิดสวนสนุกด้วย ไอ้ยะ พรุ่งนี้ก็เปิดสวนสนุกเป็นวันแรก โอ้โห ไปขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ฉลองเลย ไป ไปเลย ไปสถานีหมู่บ้านที่หนึ่งเลยยาวโลดเลย ไปเลย ขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปสถานีหมู่บ้านที่หนึ่ง ไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไป สวัสดีครับ พนักงาน โอ้ สวัสดี จะไปสถานีอะไรครับผม สถานีหมู่บ้านที่หนึ่งครับ เอาเงินใส่กล่องเลยสิบหกบาท นี่ครับ โอเค ขึ้นทางชานชาลาด้านขวา ขวามือ นี่เหรอครับ ใช่แล้ว โอเคครับ นี่ชานชาลาทางนี้เลย โอ้ สูงมากเลยนะเนี่ย สะพานรถไฟฟ้า บี ที เอส โอ้ มาถึงพอดีเลย เฮ้ย ปิดประ ปิดประตูพอดี โอ้โห สถานีต่อไป หมู่บ้านที่หนึ่ง Next station หมู่บ้านที่หนึ่ง ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้า บี ที เอส ขอบคุณครับ หมู่บ้านที่หนึ่ง ไป ลงบันได คนใช้บริการรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ดีนะที่ต่อส่วนต่อขยายมา นั่ง นั่งรถรับส่งกลับ โอเค ไป ไปกันเลย ฮู้ เทศกาลว่ายน้ำจะถึงตอนไหนเนี่ย สวนสนุกอาจจะเปิดก่อนละมั้งนะ ฮู้ รถไฟฟ้า บี ที เอส ใช้บริการดีจริงๆเลยแฮะ อืม สวนสนุก พอเปิดแล้วก็ น่าจะมีคนเยอะอยู่ละมั้งนะ อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ สวนสนุกเขาอุตส่าห์สร้างมาแล้วก็ไปเล่นกัน ชาวบ้านยังไม่เข้าบ้านอีกเหรอ แล้วเขายืนทำอะไรกันเนี่ย เดินทำอะไรกัน ไม่กลัวโจรมาเหรอเนี่ย ปักทัศขนาดมีโจรที่ไหนล่ะ แต่โจรจากข้างนอกมันก็มีโอกาสเข้าบ้านมาก็ได้นะ โจรจากข้างนอก อืม ชาวบ้านไม่เข้าบ้านกันล่ะ ฮะ เดี๋ยวก็มีโจรมาหรอก เดี๋ยวโจรมาก็ไม่รู้ด้วยนะ เนี่ย ปักท็อตแล้วก็อย่า อย่าเพิ่งไว้ใจ มันสว่างแล้วก็อย่า อย่าเพิ่งไว้ใจเลย กลับมาแล้วครับลุงยอน อ่า กลับมาแล้วเหรอ อ่า ได้นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส หรือเปล่า นั่งครับ แบบว่าให้บริการดีมากเลยครับ อ๋อ ดีเลย ดีเลย แล้วสวนสนุกล่ะ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวลุงค่อยไปดูกับผมดีกว่าครับ วันพรุ่งนี้ โอเค งั้น เดี๋ยวลุงค่อยลุ้นวันพรุ่งนี้ก็ได้ โอเค งั้น พักได้วันนี้ ครับผม